สวัสดีครับพี่น้องได้เวลายามลอบอีกแล้วครับผม ก็วันนี้มารอบเย็นครับผมครับ ประมาณสักตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับผม วันนี้ครับรถมาดูทางนี้ก่อนครับ หลังป่าลำพันน้อย ผมว่าได้รุ่นนี้แล้วพี่น้อง ลอบมันทรงแบบ ก้นกระดกไหม ก้นกระดก โอ้ยนี่ฟังชันครับ นั่นน่ะหรือว่ามีคนมายกดูนี่แต่ก็ไม่นะ ผมว่าก้นมันกระดกครับ มาดูเด้อ รอยผม ทำไว้มันไม่กระดกอย่างนี้ แต่ทำไมหน้ามันไม่ขุ่น ยังไงมาลุ้นกันครับ ผมว่าก้นมันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะ ยังไงก็หน้ามันหลุดนี่ เอ๊ะมันหลอกตาผมนี่ ว่าดูก็ถึงพื้นดีแฮะ อ้าวสงสัยโดนหลอกตาแล้วน้ำหลุดนี่ ก็ไม่เห็นมีตัวปลานะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคมีครับมีจริงๆพี่น้อง มีจริงๆครับ แต่มันเป็นปลาอะไรมัน ปลาดุกหรือเปล่าอย่างงี้ มันดุยได้ไหม มันว่ากระโดดโครมโครมไหม ดูตาฝาด อุ้ยนั่น โอ้ปลาช่อนน้อยครับผมแหมเงียบสงบเชียวนะ เกือบจะ แม่เกือบมองไม่เห็นครับ ช่อนน้อยครับผม ไม่น้อยเท่าไรนะทุกคน กำลังงามๆเลยแหละ เนี่ย ไม่น้อยเท่าไรนะ นั่น โอ้มันอีกแล้วครับ มันอีกแล้วครับผม ช่วงนี้ยามทุกรอบได้ทุก ยามทุกครั้งได้ทุกครั้งเลยครับผม เดี๋ยวหา จุดวาง ตรงนี้นะครับ หลังแรกก็หมานนะครับเดี๋ยวยังมีอีก4หลังนะครับผม นี่เนาะเอาตัวนี้ก่อน มีรุ่นอีก4หลังครับ แต่ครั้งนี้เขาเดียวครับผม ปกติจะเข้าคู่นะครับ <laughs> หลังนี้ ไอ้ปลา5ตัวแล้วครับรอบหลังนี่ หมานครับผม <laughs> ตัวสวยนะไม่น้อยเลยครับไม่น้อยเลย เท่าข้อมือ ดิ้นจนหมดแรงกับปลาตัวนี้ ดีนะว่าสังเกตเห็นแบบก้นกระดกนิดนึงอะเนาะ หมานครับเดี๋ยวดักไปคืนครับผมไปรุ่นหลังถัดไปกัน การดักก็ง่ายๆครับผม อย่างนี้เด้อนี่ ปากลอบครับนี่ปากลอบเนาะ ให้งามันตั้งครับให้งามันตั้งคนเห็นไหม งามันตั้งนะครับ นั่นแหละงามันตั้ง แล้วก็วางไว้แค่นี้แหละครับผม ดักแบบนี้แหละนะ แค่นี้แหละแล้วก็เอายามาปกไว้ครับ ก็ดักเอาพวกปลาช่อนปลาชะโด หากินครับมันจะชอบว่ายเข้ามาใน สถานที่ที่เป็นเว้าๆแบบนี้ผมขุดเป็นเว้าเข้ามาอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ดูคลิปตอนผมดักเนาะ หรือไม่ก็ย้อนไปดูได้ครับผมครับมีคลิปอยู่ตอนดัก ตะลิงริมน้ำมันอยู่ระดับนึงครับ ทีนี้ผมก็ขุดเว้าเข้ามาอย่างนี้ ฟึบแล้วก็วางลอบลงไปด้านหน้าก็ทำให้มันเป็นเหมือนรูเข้ามานะครับ แค่นะครับแล้วก็เอากิ่งไม้มาพลางๆไว้ไม่ใช่พลางนะครับก็คือทำให้ ปลาช่อนมันรู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือป่า นี่คือสถานที่ที่ไม่โล่งไม่เตียนน่าจะมีเหยื่อมาหลบซ่อนอยู่อย่างนี้นะ หรือไม่ก็เป็นพวกปลาช่อนหารังครับ หารังไข่มันจะชอบมาไข่ตามสถานที่คล้ายๆแบบนี้ในธรรมชาติมีกิ่งไม้ใบหญ้านะครับ นั่นละ มันนานหนึ่งตัว เดี๋ยวหลังถัดไปข้างก่อนได้ปลาชะโดใหญ่เลยครับ ชะโดรุ่นโลกัวนะไปลุ้นกันวันนี้จะมานไหมหลังนั้น มาถึงแล้วครับ ส่งไปน้ำขุ่นๆกันนะครับ แต่มันขุ่นอยู่ด้านนอก อาจจะปลาช่อน ตื่นผมหรือเปล่า เนี่ย มันขุ่นอยู่ด้านนี้ครับ แต่เมื่อวานนี่โอ้โหลอบผมดักอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กระเด็นออกไปอยู่ตรงนู้นอ่ะปากลอบไปอยู่นู่นแล้วก็ถ่ายลอบอยู่แบบนี้ ปลาชะโดใหญ่มันเข่าแล้วมันก็ดินตุ้มตุ้มดันออกไปนู่น แต่วันนี้ไม่มีอาการอะไรหรอกครับ ฮะ นึกว่าตูดลอบกระดกนิดนึง เดี๋ยว อาจจะเป็นปลาช่อนน้อยก็เลยเนาะแรงมันไม่เยอะ ออกดีๆกันครับ ลุ้นๆอะไรดำๆตาฝาด ลอบหลังนี้มันใหญ่ครับขอยกดูจักหน่อย ถ้าเป็นปลาช่อนน้อยเขาก็มองไม่เห็นนู่นเหรอ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นครับ ไม่มีครับผม ไม่มีครับนักไปคืน หลังที่3ครับหลังนี้ก็เคยหมานได้ปลาช่อนแล้วตัวนึง มาดูซิวันนี้นะ โอเค ไม่น่ามีอาการอะไรนะ โอ้ไม่ใช่ <laughs> ตื่นเต้นอยู่เรื่อยเลยนะ แต่ก็ต้องยกดูนิดนึงครับเผื่อปลานิลเขา ปลานิลมันไม่ดิ้นครับ ไม่น่ามีนะ เห็นว่าอย่างนี้มองเห็นยากนะครับเห็นว่าน้ำใสๆเนี่ย เดี๋ยวดักไปคืนครับ หลังถัดมาครับหลังนี้ก็เคยหมานปลานิลเขาคู่ ชะโดเขาคู่ก็ช่อน เมื่อกี้นี่ผมมาเห็นปลาชะโดตีกินปลาซิวอยู่นาหลอบปุ้มบึ้มอยู่ สงสัยจะไม่เข้าลอบแต่ตีกินอยู่ข้างหน้านี่ ตุ้มตำตุ้มตำ น่าจะเป็นชะโด อู้ เฮ้ยทุกคน มีอาการ ลอบสายอู้ดูมันกินดูมันกินปลาซิวหรือไม่อะไรก็ไม่รู้แหละ ลุมบ้ามบุมบ้ามอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้ แต่โอ้ยตื่นเต้นแต่เป็น ลอบผมดักไว้นี่ ดูมันใสไปนู่น นู่นปากลอบมาอยู่นี่ ปากลอบของผมอยู่แค่นี้นะตอนแรก นี่ แม่ปลาอะไรใหญ่ขนาดไหน ทำลอบผมกระเด็นเข้าไป ข้างหน้าได้ขนาดนี้ ยังอยู่ไหมด้วยอุ้ย มันมีแรงดิ้นแม่ไม่ก็หัก เฮ้ยอยู่ไหมน่ะ อู้ลอบแตกไปเลยวะนี่ ไม่อยู่ครับ ไม่หลุดออกได้ก็ อะไรสักอย่าง แต่น่าจะเป็นปลาหลุดออกครับ เพราะว่าโครงตรงนี้มันนั่นหรอนั่น นี่พอโครงไม้อันนี้มันหักใช่ไหมมันก็หักอยู่แต่หน้านั่นแหละแต่มันหักขักกว่าเก่า มันอาจจะออกได้หรือเปล่า แม่มันต้องชะโดแล้วครับรุ่นขนาดใสหลอบผมออกมาข้างนอกได้ขนาดนี้หรือขาดนี่หรือยังไงดูกันเถอะ ไม่มีตัวเฉย แต่ตัวมันก็บุมบัมบุมบัมอยู่เนี่ยเมื่อกี้ชะโดใหญ่แน่นอนรุ่นโลกว่า นะสักวันเดี๋ยวมันก็เข้าครับดักไปคืนครับ เสียดายเนาะ ไม่แน่ครับผมอาจจะไปย้ายอีกหลังหนึ่งมาไว้ทดแทนครับผมเพราะว่า ดูแล้วหลังนี่อาจจะเอาชะโดตัวนี้ไม่อยู่ครับ เนี่ยมันไล่กัดปลาซิวตุ้มต้อมตุ้มต้อมอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันต้องเข้าครับ เดี๋ยวอาจจะไปย้ายหลังมันมาครับผม โอ้ยเสียดายครับเข้าแล้วลุดได้ มาถึงแล้วครับ หลังนี้ไม่มีอาการอะไรเลยครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะย้ายซะ เอาไปลุ่นชะโดใหญ่ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น้ำมันเลิกไหลแล้วดา เสียดายชะโด เขาเราไม่ติดไม่อยู่ นี่ครับเดี๋ยวย้าย เดี๋ยวย้ายเลยครับ เรียบร้อยครับย้ายหลังมันมาแทนไว้ละนี่ครับ เรียบร้อยส่วนหลังนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียโอกาสเดี๋ยวผมจะไปยัดไว้ตรงไหนสักแห่งแล้วก็วันหลังเดี๋ยวตอนมายามก็จะเอาไม้มาด้วยแล้วก็มาซ่อมแซมก็นี่ไปเลยครับผมที่จะไม่เสียโอกาสเนาะ นี่มันก็ยังพอใช้ได้ครับถ้าปลาหน่อยเขามันก็ยังอยู่อยู่ แต่ถ้าชะโดใหญ่เขา <laughs> มันรุดครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าเด้อวันนี้ก็ไม่เหี่ยวด้วยครับได้ไปช่อนตัวนึงแหละพอได้ต้มมาปลาครับผมเนาะเจอกันคลิปหน้าครับท่านใดที่ชอบ คลิปการหาปลาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหาปลาหาผึ้งหากินหลากหลายแนวตามฤดูกาลตามจังหวะเวลาของธรรมชาติครับผมครับนะในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับสวัสดีครับ อุ้ยติดลมติดลม <laughs> โคลนดูด